เบียร์เนี่ยก็ได้ลูกแอลกอฮอล์ <laughs> สีกระโตมดกระโตนกระโตนั่นแหละ
เว้นระยะนะครับ
เว้นละ พี่บงออกมาก็ได้ไม่มีใครกอดหรอก แม่กล้องหนูเหรอ โอเคค่ะ ส่งมาได้ ส่งวง เตรียมกล้องพี่บงถ่ายให้เขา
เอานะครับหนึ่งสอง
ไหนแถวอยู่ใสล่ะแถวอยู่ใส
เป็นระยะให้ผมด้วยนะครับ
มาพูดนะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวครับ
ถ่ายแม่สาวหน่อย
หนึ่งสอง
โอ้ยเหมือนงามเลยใส่แม็ก ใส่แม็กแน่โอ้คนก็ยังให้
แม่เว้นระยะผมนิดนึงแม่ หนึ่งสอง
ยกมือก็ได้พี่ ชูนิ้วเอาแม่รัด เอาแม่โอเคเนอะ เอาแม่หนึ่ง โอเคค่ะ โอเคค่ะ กระเป๋าแม่รัด กระเป๋าแม่รัด
ไม่ได้จริงแม่ไม่ได้จริงครับเดี๋ยวทางค่ายเขา
แม่เอาทางในออก แม่รับสดเลย
ไม่เป็นไรขอให้ได้ปิด
หนึ่งสอง โอเคครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ไอเบียร์ ไอเบียร์อีกแล้ว
ศิลปินโดนนะครับ
อย่าจับศิลปินเด้อพี่น้อง
เออสู้เข้าไป หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ระยะผมนิดนึง เดี๋ยวน้องโดนนะครับเดี๋ยวน้องโดน
เอ้ยเบียร์ยกนิ้วหน่อย ผู้เบาหน่อยเขายังยกเลย
นี่ครับ
จะถ่ายคู่กับนักร้องกับแม่
หนึ่งสอง โอเคครับ หนึ่งสอง
ไลฟ์สดยกนิ้วให้หน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เอาเปิดแอร์อยู่บนลูกรถมันคือทางนั้นก็คือจังออกเด็
เอวสาแบกสังขาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทายแน่ลูก
แม่เป็นแถว
มาลูกลาให้แม่ทายหันหน้ามาหาแม่
แถวนะครับแถวนะครับ
หันหน้ามาหาแม่แม่
หนึ่งสอง
มากี่คนละแม่ อยู่ไหนล่ะ
ลูกหลานให้ยาย
ใหม่ FC ใหม่
แม่เป็นระยะห่างให้ผมนิดนึงนะครับ ยืนตรงนี้ได้แม่ยืนตรงนี้ได้
โอ้ เออยืนอยู่ประตูรถนั่นได้แม่ค่ะ
กอดแม่ได้ที่
หนึ่งสอง
แม็กแม็กนะคะแม็กนะ
แมสนะครับแม่แมสนะครับ
เบิ่งยังฟ้าลำเพนของกะเร็ว
หนึ่งสอง
บ้านเจ้าล่ะเฮงมี บ่มีจังใด
โอ้แม่นี้อยู่
แม่ครับ
สาม
แม่ครับ
สามอันมา
หนึ่งสอง
โอ้อะไรที่ตามแล้วกันระหว่างสมัยที่แรก
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องโดนค่ายเล่นงานนะครับ เดี๋ยวค่ายเขาว่าศิลปินผมได้นะครับ
ถ้าลูกบอกไปไม่ใส่แม็กเดี๋ยวเขางวดศิลปิน
นี่เป็นกฎของแกรมมี่จริงๆนะครับขอโทษด้วย หนึ่งสอง
เนาะไอ้ลูกชายทางในน้ำอยู่เด้อค่ะกำลังมี ลูกชายอยู่ทางในเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเด้อค่ะมาทางนอกนี่กำลังมา
อย่าลืมเว้นระยะห่างนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆ
แอลกอฮอล์เตรียมแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
เว้นระยะห่างนะแม่นะ หนึ่งสอง โอเคครับ
ฮะจับมือแหงบ่ได้ครับ
จับมือไม่ได้ครับไม่ได้อันตรายครับอันตรายอันตรายนะครับอันตรายครับ
ไม่เขาบ่ให้ถือตัวดารา
โอ้ข่อยสิเศร้าเป็นโควิดละมาถ่ายแม่ได้ได้บักลา
ครับเดี๋ยวถ้ามันเลิกเป็นโควิดเดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่นะครับ
ถ่ายแม่ไม่เนี่ยเอาแต่เราผู้เดียวนะเอารูปรอๆนะ
อยากฟังเสียงแคนจากแม่นฉันเด้อไม่ได้ฟังซ้ำมันมาเล่นไฟ
โอ้ยแม่ละมักแล้วตั้งแต่บอก thank you
วงเดี๋ยวแม่ถ่าย มิวมาถือให้แม่หน่อยแป๊บนึง ใส่ผู้จัดการถือ
นี่นะนักร้องตัวเป็นบ้านเราเจอ
ลองดูคุณยายหน่อย
น้องถ่าย
โอเค
ขอบคุณครับ กล้องนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ได้อยากไปครับ มาก่อนค่ะ
หนึ่งสอง
โอ้ดีใจน้ำลูกเลยแฟนคลับหลายค่ะ
หนึ่งสอง เร็วเลยนะครับเร็วเลยนะครับ หนึ่งสอง
เชิญเลยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ ผมกลับแล้วนะครับ
เดี๋ยวขายแล้วเหรอคะขายยัง โอเคค่ะ ขอบคุณเจ้าของมาลัยหน่อยลูก
ครับขอบคุณเจ้าของมาลัยทุกพวงนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายครับ กินหนูเด้อกิน